คนในราว พ.ศ. 2005 คงไม่มีใครไม่รู้จักคุณหมอเพียร ดร.เพียร เวชบุญ ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่พระของสตรี เด็ก และโสเภณี โดยเฉพาะในประเภทหลังนี้ ไม่มีสุภาพสตรีรายใดกล้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แต่คุณหมอซึ่งเป็นสาวโสดก็เข้าไปรับรู้ปัญหาอย่างใกล้ชิด บางครั้งก็เข้าไปฉีดยาให้ถึงในสำนักโดยไม่รู้สึกรังเกียจเดียดฉันท์หรือสายตาใคร จนถูกผู้ชายแมงดาจับโยนออกมา เมื่อครั้งไปดูงานที่อเมริกาก็ยังเคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นนางบังเงากับเขาด้วย แม้ชายนักเที่ยวก็ได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอในเรื่องโรคที่ได้มาจากการไปหาความสนุก โดยเปิดสถานีอนามัยรักษากามโรคโดยเฉพาะขึ้นที่นางเลิ้ง คุณหมอเป็นผู้ก่อตั้งบ้านเกตการ ที่เกาะเกร็ด นนทบุรี เพื่อดูแลสงเคราะห์หญิงขายบริการและเด็กเร่ร่อน ไม่แต่คนไทยเท่านั้นที่ชื่นชมและยกย่องคุณหมอ ยังได้รับรางวัลยกย่องจากต่างประเทศมากมาย องค์กรต่างประเทศขอเข้ามาเยี่ยมชมกิจการมูลนิธิของคุณหมอ ฮอลลีวูดขอนำชีวิตของคุณหมอไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ให้ชื่อว่าผู้หญิงมหัศจรรย์ นิตยสารรีดเดอร์ไดเจสต์นำประวัติของคุณหมอไปพิมพ์โด่งดังไปทั่วโลก คุณหมอเพียรเกิดในปี 2441 ที่จังหวัดลำปาง ในครอบครัวที่มีฐานะดีของตระกูลฮุนตระกูล เข้ามาเรียนที่โรงเรียนเสาวภากรุงเทพ เมื่ออายุ 7 ขวบ แล้วไปจบ ม.6 ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ จากนั้นไปสมัครเข้าเรียนแพทย์ที่โรงเรียนแพทยาลัยศิริราชพยาบาล แต่ถูกปฏิเสธด้วยเหตุที่เป็นสตรี เพราะขณะนั้นไม่มีสตรีเป็นแพทย์เลย จึงไปเป็นครูที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์และเซนต์โยเซฟคอนแวนต์อยู่ 2 ปี ก็หนีพ่อไปเรียนภาษาฝรั่งเศสที่ไซ่ง่อน 1 ปี ด้วยความช่วยเหลือของแม่ชี แล้วติดตามพระองค์หญิงพระชายาในกรมพระยาพระกำแพงเพชรอัครโยธินไปต่อที่ฝรั่งเศส เข้าศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยปารีส ช่วงนี้คุณหมอเพียรต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แม้จะได้รับทุนของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เมื่อทุนหมดก็ต้องออกไปหางานทำ จนมีเงินจึงกลับมาเรียนต่อ สุดท้ายได้ทุนมหิดล และพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงให้ความอุปการะในฐานะพระ จึงจบแพทยศาสตรบัณฑิต และประกาศนียบัตรวิชาแพทย์ชั้นสูง คุณหมอได้กลับมารับราชการในปี 2480 ในตำแหน่งนายแพทย์โท กรมสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย อีก 4 ปีต่อมาจึงย้ายสังกัดไปอยู่แผนกกามโรค แพทย์สังคม กระทรวงสาธารณสุข ในการมาสังกัดแผนกใหม่นี้ ทำให้คุณหมอได้รับรู้ปัญหาของหญิงโสเภณีที่มารักษา ตลอดจนเด็กที่มีปัญหาการสมรสของพ่อแม่ ด้วยจิตใจที่เห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ นอกจากคุณหมอจะรักษาโรค และยังช่วยรักษาปัญหาชีวิตให้ด้วย ซึ่งบางครั้งก็เป็นการช่วยเหลือด้วยกำลังทรัพย์ วันหนึ่ง มีเด็กสาวจากครอบครัวผู้มีฐานะคนหนึ่งมาขอปรึกษาขอทำแท้งเนื่องจากผิดหวังในความรัก คุณหมอเห็นว่าเรื่องนี้เป็นการทำบาปจึงแนะนำให้หญิงสาวผู้นั้นกลับไปปรึกษาแม่ก่อน แต่กลับโดนแม่ดุด่าเสียจนชอกช้ำถึงขั้นกินยาตาย เมื่อคุณหมอทราบข่าวก็รีบนำเธอไปส่งโรงพยาบาล แต่ในที่สุดเธอก็เสียชีวิตในอ้อมกอดของคุณหมอ ความสะเทือนใจจากเหตุการณ์นี้ทำให้คุณหมอเพียรตัดสินใจที่จะช่วยเหลือผู้หญิงที่ตั้งท้องโดยมิได้ตั้งใจและอยู่ในวัยศึกษา ซึ่งเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากมาย และจำเป็นต้องมีที่พักให้อยู่ชั่วคราวรอกำหนดคลอด โดยให้ความรู้ในการจะมีชีวิตครอบครัวก่อนกลับไปศึกษาต่อ และรับเลี้ยงดูเด็กนอกสมรส โดยตั้งมาตาภาวสถานขึ้นในปี 2481 ต่อมาได้ตั้งเป็นมูลนิธิ ซึ่งกรมหมื่นพิทยลาภฤทธิยากรได้ประทานนามใหม่ให้ พิรยานุเคราะห์ มูลนิธิ เด็กกำพร้าที่คุณหมอรับอุปการะไว้นี้ บางคนที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่รู้ที่มาคุณหมอจึงให้ใช้นามสกุลของท่าน และรับเป็นมารดาตามกฎหมาย โดยมีพลโทปุ่น วงศ์วิเศษรับเป็นบิดาตามกฎหมาย แต่ญาติของคุณหมอขอให้ใช้นามสกุลอื่น สมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จึงพระราชทานนามสกุลเวชบุญให้เด็กกำพร้าเหล่านั้น คุณหมอเพียรก็เลยเปลี่ยนนามสกุลมาใช้เวชบุญตามบรรดาบุตรบุญธรรมทั้งหลายของท่านด้วย ปรากฏว่าบุตรบุญธรรมของคุณหมอนี้มีถึงประมาณ 4,000 คน ในความอุปการะดูแลของมูลนิธิพิรยานุเคราะห์ไม่ให้มีปมด้อย มีการศึกษาที่ดี มี 5 คนเรียนจบจากต่างประเทศกลับมาช่วยงานมูลนิธิ อีก 20 คนสำเร็จแล้วทำงานอยู่ต่างประเทศเลย มีผู้ขอไปเลี้ยง 34 คน พ่อแม่ของเด็กมารับไปเลี้ยงเอง 151 คน นอกจากนั้นก็ต่างมีชีวิตที่ดีมีอยู่หลากหลายอาชีพ ส่วนบ้านเกตการที่คุณหมอเพียรมุ่งหวังที่จะสร้างทัศนคติใหม่ ให้หญิงโสเภณีกลับตัวกลับใจเลิกอาชีพนี้เสีย มีหญิงโสเภณีกว่า 2,000 คน แรกที่เข้ามา มีเลือดบวกถึง 80% แต่เมื่อผ่านบ้านเกตการออกไป นอกจากหายจากโรคแล้วกว่า 80% ยังเลิกประกอบอาชีพนี้ไปได้และแต่งงานมีครอบครัวมีชีวิตที่ดีกว่า ส่วนค่าใช้จ่ายในการดูแลเด็กและสตรีเหล่านั้น แน่นอนว่าเป็นภาระหนักของมูลนิธิทำให้ต้องตกเป็นหนี้ธนาคารออมสินถึง 3 ล้านบาท และหาเงินมาชำระตามกำหนดไม่ได้ ในปี 2507 จึงถูกธนาคารฟ้อง แต่เมื่อประชาชนรับรู้ชาวไทยและต่างประเทศก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อชดใช้หนี้ให้ 3,500,000 บาท และร้อนไปถึงรัฐบาลที่ต้องเอาที่ประชุมครม.เพื่อช่วยเหลือด้วยการอุทิศชีวิตทำด้วยการแก้ไขปัญหาของสังคมอย่างจริงจัง และต่อเนื่อง ดร.เพียร เวชบุญจึงได้รับการยกย่องจากสถาบันต่างๆทั้งไทยและต่างประเทศมากมาย เช่นดำรงตำแหน่งกรรมการสภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทย แพทย์หญิง ดร.เพียร เวชบุญถึงแก่อนิจจังเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2527 ขณะอายุได้ 86 ปี มูลนิธิพีรยานุเคราะห์ได้รับการสานต่อโดยศาสตราจารย์ ดร.อุกฤษ มงคลนาวิน อดีตประธานรัฐสภา รับเป็นประธาน โดยเข้าร่วมกับมูลนิธิพีรยานาวิน และขยายกิจการสถานที่รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียน จากครอบครัวมีรายได้น้อยไปยังต่างจังหวัด เช่น เลย ลำปาง กาญจนบุรี และยังจัดสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอีกหลายแห่ง เช่นที่บ้านคลองชน ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว โคกป่าจิก ตำบลปือ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ บ้านสว่างใหม่ ตำบลน้ำพาง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน บ้านบูกาฮาแลแม ตำบลปะโค อำเภอมาจอ จังหวัดปัตตานี นี่เป็นเรื่องราวของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งอุทิศชีวิตเพื่อสังคม ทำงานด้วยความเหนื่อยยาก แต่ก็สร้างชีวิตของคนอื่นให้มีความสุขขึ้นมาก และพลอยทำให้สังคมมีความผาสุกขึ้นด้วย เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างอาคารวัตถุใดๆ เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม เรื่องเก่าเล่าสนุก หมอเพียรที่ศิริราชไม่รับเข้าเรียนสตรีเหล็กแห่งเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ อดีตครูเซนต์โยเซฟและอัสสัมชัญศึกษา โรงเรียนเก่าวัยเด็กของท่าน โรงเรียนเสาวภา ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนสวนกุหลาบ